สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีมานำเสนอครับ ชะตากรรมก้าวไกล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลจะมีชะตากรรมอย่างไร 1. สิ่งที่นายพิธาประกาศในที่ประชุมรัฐสภาไม่ใช่เพียงยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้มาตรา 112 และนิรโทษกรรมให้คนทำผิด 112 โดยไม่ยอมลดเพดานตามที่สสและสวทวงติง แต่ในการอภิปรายปิดท้ายนายพิธายังเปิดเผยแนวทางที่จะมุ่งกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หากตนได้เป็นนายกไว้ด้วยว่า หากุศโลบายเพื่อพัฒนารักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชอำนาจและพระราชสถานะให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ นี่คือการประกาศจะจัดการสถาบันพระมหากษัตริย์เลยทีเดียว เพราะการจะจัดวางพระราชอำนาจก็ดีและพระราชสถานะก็ดีล้วนไม่ใช่สิ่งที่นักการเมืองจะนำมาเป็นนโยบายการเมืองมันคือการพุ่งเป้าจัดการสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของตนเองไม่ใช่แค่จะแก้มาตรา 112 ส่วนจะจัดวางอย่างไรนายพิธายังไม่ได้พูดชัดๆแต่ก็คงไม่ไกลไปจากแนวทางที่นายปิยบุตรนายธนาธรและคณะก้าวหน้าเคยนำเสนอหรือแนวทางที่ม็อบ3นิ้วนำไปประกาศโจมตีสถาบันดอกกระมัง 2. นายพิธาหมดโอกาสเป็นนายกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้หากนำเสนอชื่อนายพิธาสู่ที่ประชุมรัฐสภาเพื่อให้พิจารณาเห็นชอบเป็นนายกก็ย่อมจะมีปัญหา 2.1 เป็นการนำเสนอชื่อเดิมเงื่อนไขแบบเดิมตามญัตติที่รัฐสภาเคยมีมติไปแล้วน่าจะไม่สามารถกระทำได้ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา 2.2 สมาชิกรัฐสภาสสและสวโดยเฉพาะสวควรจะรู้สึกเหมือนโดนข่มขืนเพราะรัฐสภาเพิ่งพิจารณามีมติไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่สสกลุ่มหนึ่งก็ยังเสนอชื่อเดิมเงื่อนไขเดิมเข้ามาอีกเท่ากับไม่เคารพในมติของที่ประชุมรัฐสภาเสียเลยแถมยังปล่อยให้มีขบวนการนอกสภากดดันข่มขู่คุกคามไล่ล่าบุกไปบ้านสวเถื่อนถอยเหมือนกุยข้างถนนไม่มีความเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นอนาธิปไตยโดยแท้ 2.3 จากเจตนาที่จะกระทำต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของนายพิธาที่ประกาศไว้ในการประชุมพิจารณาครั้งแรก หากสสสวคนใดสนับสนุนก็พึงพิจารณาตนเองว่ากำลังสนับสนุนบุคคลที่ประกาศจะจัดการสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผย ซึ่งการจะจัดวางพระราชอำนาจก็ดีและพระราชสถานะก็ดีนั้นจะต้องกระทบกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอน และถ้าเดินตามแนวทางปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของคณะก้าวหน้าหรือม็อบ3นิ้ว ก็ชัดเจนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยชี้ขาดว่าเป็นการล้มล้างการปกครองมิใช่การปฏิรูปตามที่อ้าง 2.4 ดังนั้นเชื่อแน่ว่ายากที่จะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวมากกว่า 13 เสียงเดิม ยิ่งกว่านั้น 13 สวเดิมที่เคยเห็นชอบนายพิธายังจะลงความเห็นชอบอีกหรือไม่ ในเมื่อมีการเสนอชื่อซ้ำซากเสี่ยงผิดกฎหมายโดยไม่เคารพมติที่ประชุมรัฐสภาแบบนี้ 2.5 การเสนอชื่อซ้ำซากผิดข้อบังคับสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายโดยเจตนาเพื่อสนับสนุนการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เชื่อว่าจะมีสสและสวประท้วงและหากยังมีการดึงดันเสนอชื่อจนได้ก็อาจจะมีการ walk out เพื่อมิให้ต้องร่วมรับผิดชอบทางกฎหมายด้วย สุดท้ายเชื่อแน่ว่านายพิธาจะไม่มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เพราะใครขัดขวางแต่เพราะแนวคิดแนวทางของเขาเองไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. นายกไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็จะไม่ได้เป็น คดีหุ้นสื่อไอทีวีกกต.ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องพร้อมสั่งนายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ การจะดึงดันเสนอชื่อนายพิธาอีกก็ยิ่งจะมีปัญหา ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วประธานวันนอร์จะรับผิดชอบอย่างไรพร้อมจะทูลเกล้าชื่อของนายพิธาหรือ คดีนี้หากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายพิธาสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสนายพิธาที่ชวดตำแหน่งนายกก็จะชวดตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านด้วยทันที 4. คดี 151 รู้ว่ามีลักษณะต้องห้ามแต่ยังไปสมัครสสมีความเสี่ยงติดคุก กรณีของนายพิธาต่างจากของนายธนาธรที่อัยการสั่งไม่ฟ้อง เพราะกรณีนายพิธานั้นไม่เคยโอนหุ้นไอทีวีออกจากชื่อตนเองเลยจนกระทั่งมาโอนให้น้องชายภายหลังส่วนนายธนาธรต่อสู้ว่าเขาโอนก่อนสมัครแล้วในคดีอาญาอัยการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้ผู้ถูกกล่าวหานายธนาธรจึงรอด อย่างไรก็ตามนายพิธายังเป็นผู้บริสุทธิ์ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีต่อไป 5. พรรคก้าวไกลมีโอกาสจะถูกยุบพรรค คดีนโยบายหาเสียงแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ยุบพรรคหรือไม่ ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลชี้แจงภายใน 15 วันอย่าลืมว่าสมัยที่แล้วพรรคก้าวไกลเคยนำเสนอร่างแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยยกเลิกม.12 เดิมนำมาเขียนใหม่อยู่นอกหมวดความมั่นคง เนื้อหาลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลดโทษให้ผู้กระทำผิดเพิ่มข้อยกเว้นไม่ต้องรับโทษบางประการและจำกัดเฉพาะให้สำนักพระราชวังเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ ปรากฏว่าประธานสภานายชวนหลีกภัยและรองประธานนายสุชาติตันเจริญได้เคยชี้ว่าเนื้อหาขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ไม่สามารถบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร สำนักการประชุมให้ความเห็นทางกฎหมายสรุปได้ว่า ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากมีบทยกเว้นความผิด กับบทยกโทษยกเว้นกรณีถ้าเป็นการติชมแสดงความเห็นหรือแสดงความข้อความใดโดยสุจริต เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อธำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะ ถ้าผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษแต่ห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ส่วนพระองค์และการพิสูจน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน บทบัญญัติยกเว้นความรับผิดกับการยกเว้นโทษดังกล่าวนี้เห็นว่าน่าจะขัดกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ โดยอ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 28-29/2555 และคำวินิจฉัย 3/2562 คดียุบพรรคไทยรักษาชาติด้วย ปรากฏว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลนำไปหาเสียงเป็นนโยบายเลือกตั้ง นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลประกาศบนเวทีหาเสียงจุดยืนให้ยกเลิกมาตรา 112 แต่จะขอแก้ไขก่อนหากแก้ไม่สำเร็จก็จะยกเลิกและถ้ามีกลุ่มใดเสนอยกเลิกเข้ามาก็จะสนับสนุน แนวทางแก้ไขมาตรา 112 ลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลงย้ายหมวดลดบทลงโทษยอมความได้เพิ่มเหตุยกเว้นความผิดให้สำนักพระราชวังฟ้องแทน ลองพิจารณาว่าการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลเมื่อเทียบเคียงกับบรรทัดฐานตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 28-29/2555 ซึ่งยืนยันถึงความสำคัญในการดำรงอยู่ของมาตรา 112 สำหรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและคำวินิจฉัย 3/2562 คดียุบพรรคไทยรักษาชาติที่ชี้ว่าการกระทำของพรรคไทยรักษาชาตินำสมาชิกพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงมาฝักใฝ่ในทางการเมืองเป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 อย่างชัดแจ้งแล้ว กรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้ถูกร้องกระทำการตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 2 จึงมีคำสั่งให้ยุบพรรค พรรคก้าวไกลและนายพิธาไปหาเสียงว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ตามแนวทางข้างต้นนั้น เข้าข่ายเป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง เข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วหรือไม่ วิญญูชนลองพิจารณา ถ้าเข้าข่ายก็สุ่มเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรคตามมา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอโถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545